ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อโตซำปอกง วัดกัลยาณมิตร กรุงเทพ จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2473 โดยท่านเจ้าคุณ พระสุนทรสมาจารย์ หรือหลวงพ่อพรหม อินทโชติ ได้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้เพื่อเป็นที่ระลึกให้ศิษยานุศิษย์ที่สมทบทุนในการสร้างพระคลังใหญ่ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมาหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อโต บนสุดใต้หูเหรียญจารึกข้อความว่า หลวงพ่อวัดกัลยา ถัดลงมาเป็นรูปดวงแก้วเปล่งรัศมี ด้านข้างมีตัวอักษรจีนอ่านว่าซัมปอกง ด้านหลังเหรียญเป็นรูประฆัง ด้านบนใต้หูเหรียญบรรจุอักขระขอม เหรียญหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตร เมื่อมีประชาชนไปนมัสการหลวงพ่อโตไปบูชาพกพารัตนาติดตัว ก็เกิดอานุภาพแคล้วคลาดปลอดภัย บันดาลโชคให้สมความปรารถนามากมาย จากคำบอกเล่าศิษย์สายวัดกัลยาณมิตร บางครั้งถึงกับข่าวคับขัน โรคภัยไข้เจ็บมาลุมเล้าเบียดเบียน จุดธูปบูชาพระรัตนตรัย อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพเทวดาให้ดูแลปกป้องรักษา แช่ทำน้ำพระพุทธมนต์ อาบ ดื่ม กิน เป็นเรื่องมหัศจรรย์ โรคภัยไข้เจ็บหายเป็นปลิดทิ้ง พระพุทธรูปที่มีนามว่าหลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่หลายวัดทั่วประเทศ มาเริ่มกันที่จุดใหญ่ในเมืองหลวง หลวงพ่อโตชาวจีนนิยมเรียกว่าหลวงพ่อซำปอกง วัดกัลยาณมิตรกรุงเทพ เป็นพระพุทธรูปเก่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในถิ่นย่านนี้ เมื่อมีความทุกข์หรือหมดที่พึ่ง ชาวบ้านในย่านฝั่งธนนิยมไปกราบขอพรบ้าง ขอน้ำมนต์ไปกินไปอาบ เพื่อความเป็นสิริมงคลบ้าง เด็กๆบางคนป่วย3วันดี4วันไข้ หรือเข้าตำราเลี้ยงยาก ก็นิยมแก้เคล็ดนำไปยกให้เป็นลูกหลวงพ่อโต ก็มีจำนวนหลายราย บรรดาผู้คนจำนวนมากจะไปร่วมชุมนุมปิดทองไหว้พระในงานประจำปี ตั้งแต่โบราณกาลมาจนถึงปัจจุบัน ตำนานประวัติหลวงพ่อโตย่อๆดังนี้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3 ทรงได้มีพระราชดำริที่จะให้วัดในกรุงเทพมีพระโตเหมือนอย่างวัดพนัญเชิง แขวงกรุงเก่า ประจวบกับขนาดนั้น เจ้าพญานิกรบดินทร์กำลังสร้างวัดกัลยาณมิตรอยู่พอดี ทรงเห็นเป็นโอกาสจึงโปรดเกล้าให้สร้างพระโตพระราชทานช่วยเจ้าพญานิกรบดินทร์ ปรากฏตามพระราชพงศาวดารรัชกาลที่3 ว่าเสร็จก่อพระฤกษ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2380 หน้าตักกว้าง 11.75 เมตร สูง 15 เมตรเศษ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เดิมเรียกกันว่าพระโต ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระราชทานนามว่า พระพุทธไตรรัตนนายก ชาวจีนมักนิยมเรียกว่าซำปอกง นับถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ตามคำเล่าลือของชาวบ้านว่าได้เห็นอภินิหารหลายอย่าง ถึงกับมีการเสี่ยงทายและมีงิ้วทิ้งกระจาด เป็นงานประจำปีสืบมาจนถึงกระทั่งทุกวันนี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่